กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่องตัวเกมก็อยู่ผมนะเกมใหม่ล่าสุดนั่นเองนะก็ก่อนจะเล่นเกมใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยแนะนำร้าน O Top Up นะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมรวดเร็วทันใจก็ต้อง O Top Up นะไม่มีการ refund นะเกม store ไทยใหญ่ๆมีหมดเลยนะทักไปที่เพจจะมีแอดมินคอยบริการท่านนะทำตามแอดมินบอกนะง่ายๆไม่มีอะไรยุ่งยากนะแล้วก็ตอนนี้เกมที่น่าเติมก็เป็น TOF นิเกะนะที่จะเป็นตู้ใหม่นะทุกคนไม่มีเพชรก็ต้องใช้นิเกะเนาะถ้าเติมกับร้านเราจะถูกครึ่งต่อครึ่งนะแล้วก็ Ragnarok Begin นะแล้วก็เกมใหญ่ๆใน store ไทยมีหมดเลยจะเติมเกม อะไรนะฮะทักไปที่เพจจะมีแอดมินคอยบริการนะฮะเติมถูกเติมไวต้อง O Top Up เท่านั้นนะจ้านะฮะ มานะเล่นเกมกันดีกว่านะ ชื่อก็ใส่ภาษาจีนไปนะ เนี่ย อันนี้ก็มาถึงก็เปิดกระชานะฮะ ถ้าจะเข้าเล่นนะไม่ให้เกมเด้งออก <laughs> ให้เลือกภาษาจีนซ้ายมือนะติ๊กถูกแล้วเลือกซ้ายมือนะสีแดงๆ ถ้าเลือกสีเหลืองมันจะเขียนว่าออกเกมอะเนาะ หน้า title แรกให้เลือกซ้ายมือแดงติ๊กถูกนะเลือกซ้ายมือแดงแล้วก็ female หรือ guest นะฮะแล้วก็ติ๊กถูกด้วยนี่ผมได้ตัวนี้มาโคตรเท่นะฮะ ตัวแจกฟรีนะผมแต่ก็เท่อยู่นะ เนี่ยเป็นกลิ่นไอของแบบแนวจีนๆนะฮะ เหมือนสามก๊กไหมอันนี้ <laughs> idle นะ idle นะ ผมว่าเหมือนสามไม่ใช่สามก๊กดิเหมือน ไซอิ๋วนะตะเกีย เหมือน เนี่ยไอตัวฟ้าๆเนี่ยเหมือนไซอิ๋วเลย เหมือนลูกน้องเหมือนศิษย์ของพระสังทำจังอะเนาะ อันนี้ตัวแจกแล้วก็เจอตัวแจก เนี่ย ประมาณนี้ครับ idle ใช้ skill นะฮะ มันก็จะเดินต่อสู้เองอัตโนมัติเนาะ เนี่ยเดินก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กไปนะฮะ นี่ครับได้อีกตัวหนึ่งแล้วนะครับผม น่าจะเป็นสีม่วงอ้าวแท้งนะฮะ ครบ แต่ไม่มีฮิวนะ อันนี้เขาก็จำไอคอนไว้นะฮะ ใครไม่มีใครมีมือถือเครื่องเดียวก็ใช้แอป Tap Translate แปลเอานะฮะ ส่วนใครมีมือถือ2เครื่องก็ Google Lens ง่ายดีฮะ เนี่ย Tap Translate ถ้าเราจะแปลใช่ไหมเห็นไหมมุมซ้ายมือจะมีไอคอนลอยๆเนี่ยขึ้นมานะแล้วก็กดแล้วก็แปลแค่นั้นเองครับง่ายๆเลยมันก็จะแปลหน้าจอทั้งหมดนะฮะ โหลดได้ใน Play Store เนาะ อันนี้อะไรวะ <laughs> เหลือเชื่อแท้งแม่ง ไม่เลือดไม่ลดเลยนะฮะ ช่วงนี้ก็ไม่มีเกมอะไรใหญ่ๆใหม่ๆเนาะก็มีแต่เกมเนี่ย แนวเนี้ยออกมาเรื่อยๆแนวตั้งบ้างอะไรบ้างก็ ไม่รู้จะทำไงก็ผมก็นำเสนออย่างนี้แหละเรื่อยๆนะฮะ <laughs> ก็รอนะฮะรอหลายๆเกมอยู่นะฮะเดี๋ยววันที่1เดือน1ก็มีเกมที่เป็นเกมหลักเลยที่จะมานะฮะ อดทนรอกันสักนิดนึงนะฮะใกล้แล้วนะฮะ เกมหลักของทางช่องอีกเกมหนึ่งจะมานะ ใครเบื่อๆก็เล่นเกมเซิร์ฟนอกก่อนเหมือนที่ผมเล่นอยู่เนาะ อาร์คแลนด์เนี่ยฝากไว้ด้วยสนุกมากเนี่ยตอนนี้ ชวบเนี่ยจุดแดงๆรับให้หมดนะฮะ ของดีทั้งนั้นนะฮะ อันนี้น่าจะเป็นตั๋วนะฮะเปิดตั๋วม่วงนะฮะนี่ ฟรี1ตัวอีกแล้ว มันน่าจะแจกเปิด10ใบนะ อันนี้น่าจะได้ตัวดีนะผมว่า เฮ้ยตัวม่วงเหมือนเดิม ตัวอะไรวะมีกลางโล่ด้วย โอ้โห โคตรเท่นะฮะ เก่งหรือเปล่าไม่ทราบ มันก็ยังสอนอยู่นะมันไม่ให้เราเปิดต่อนะผม นี่ของมันจะไม่ให้รับเลย ก็ทำตามที่เขาสอนไปแล้วกันนะนี่ อ๋ออันนี้น่าจะมีท่าไม่ตายนะครับผมนี่แนวเกมจีนเห็นไหม ทำให้หมดจะมีท่าไม่ตายเข้ามาใช้นะฮะ ตอนนี้ ABC มันยังแนะนำอยู่นะฮะ อ้าวมันไม่ให้เราเอาตัวละครใหม่ลงไปเหรอ ฮะกดคูณ2ได้แล้วครับทีนี้จะเร็วขึ้น ผมว่าตัวละครสวยดีนะแต่ว่าฉากมันธรรมดาไปหน่อยเนาะ เล่นแก้เซ็งได้อยู่ สำหรับคนชอบเกมนอกนะฮะ อุ้ยได้สมแดงเว้ย ตังกุยจับนะฮะ เลิกสอนยัง เลิกยัง เฮ้ยมันเลิกสอนแล้วอันนี้ก็กล่อง AFK นะซื้อได้ อันแรกแจกเนาะ นี่แล้วก็ซื้อ50เพชรนะครับผม เพื่อความก้าวหน้าใน ID 100เพชรไม่ต้องซื้อแพงจัด อะไรแดงๆทำให้หมดนะนี่รับทั้งหมดเลย อันนี้น่าจะเป็น quest รายวันนะครับผม รับให้หมดนะอันนี้100เพชร อันนี้รับอีกนะฮะ300เพชร นี่ระฆังนะทำตาม quest นะฮะ ไป เฮ้ยนี่ไง เก่งหรือเปล่าไม่ทราบนะ แต่เป็นสายเวทธาตุมืดอยู่หลังสุดเลย เลเวล1ตัวเดียวด้วย <laughs> เฮ้ยมีตัวเดียวเลเวล11นะนอกนั้นเป็นเลเวล1หมดเลยนะฮะ แล้วก็เปรี้ยวด้วยครับวิ่งขึ้นหน้าด้วยเอา ไป ก็ชนะนะไปเรื่อยๆครับผม เอาให้จบด่าน10นี้ว่าจะแจกกาชา10ใบหรือเปล่านะฮะ จะดูก่อนนะ ไปนะผม ขนาดเลเวล1นะเนี่ย อ่ะดูท่าไม่ตายเปี้ยง โอ้โหตายก่อนนะ ไปต่อลูกไปต่อ ไม่มีฮิวนะตอนนี้ skill มันเบาๆไงไม่รู้อ่ะ ไปต่อครับไปต่อ ไปจนกว่ามันจะแจก10ใบอ่ะหรือว่าไม่แจกนะฮะ เอาละครับเจอนาจาสั่งใครมานะครับผม damage จะเป็น2ตัวแรกครับที่ทำ damage ได้นะ เอ้ย เรียบร้อยว่ะ นี่ฮะเหมือนเกมมันจงใจให้เราแพ้นะ นี่ฮะแล้วก็ อัพขั้นนะเหมือนเกม idle ทั่วไป skill ก็จะเปิด อันนี้ก็ใส่อาวุธปั๊บ ยังสอนอยู่อีกครับผม อะไรครับเนี่ย ให้อัพตัวเดียวเองนะฮะ เปลี่ยนกรรม เหมือนเกมญี่ปุ่นสมัยก่อนแหละเราเล่นภาษาชินแล้วไอคอนชินแล้วเราก็จะเล่นเป็นง่ายๆมันอยู่ฮะเริ่มเพลินแล้วนะตอนนี้ มีการฮิวด้วยเหรอ ไปต่อเลยครับไปต่อเลย ก็ยังสอนอยู่นะ อันนี้ ธงนี่คือเหมือน challenge นะฮะหาเพชรหาโสมอะไรเงี้ยนะผม นี่เหมือน arena ว่ะ เนาะ เหมือน arena นะฮะ โอเคนะเหมือน arena ออกไปครับผม นี่ arena นะฮะ ยังไม่ต้องนะฮะ เก็บของก่อน7 วันแจกอะไรครับผมมาดูนี่ฮะเพียบเลย แจกตัวนี้ด้วยอาวุธม่วงเศษตัวนี้ เฮ้ย ไม่ต้อง7 วันเลยครับรับย้อนหลังได้เลย อันนี้เติมนะฮะ เฮ้ยดีจัด โอ้ของเพียบเลย รับไม่ได้นะฮะ อ่ะเดี๋ยวเป็นว่าเดี๋ยวไปดูตัวละครเราก่อน อ้าวตัวเราอยู่ไหนอะ ตัวที่แจกมาอยู่ นี่ไงต้องเอาออกมาก่อนนะฮะ เศษสีม่วงนะฮะเอาออกมาใช้ เอ้ยภาษาทำจังอันนี้น่าจะสายฮิวนะฮะ โอ้ก็แจกเศษมาให้ไม่ให้เปิดเยอะอยู่นะ ดูดิ หลายตัวเลยครับผม แล้วก็เอาตัวนี้ออกมาใช้ จอมยุทธกระบี่เดียวดาย แปล skill เอานะครับผมว่าตัวไหนเก่ง แล้วก็จัดทีมนะฮะ เอาออกไปเลยพวกนี้ออกไป ออกไปแทงก็ออกไปนะฮะ ผมจะเอาตัวใหม่เข้ามา นี่ตัวฮิว อันนี้จะแม่กวนอิมนะฮะ รู้เลย อ่ะประมาณนี้ แล้วเราก็อัพเลเวลใหม่นะผม เอ้า โถ่เอ้ย แล้วก็ไปอัพเลเวลตรงนี้ นี่ไหมอัพอุปกรณ์นะฮะ ผมจะเอาตัวนี้นำก่อน เชิงคือ มันมีดาบไหมโคตรเท่นะฮะ ไม่รู้เก่งไหม นี่ก็อัพเจ้าแม่กวนอิมไป อุ้ยไม่มีนี่แล้ว ได้ตัวเดียว ภาษานะฮะทำจังไป อันนี้น่าจะเก่งนะฮะ อันที่สายอะไรวะ เทอย่างเดียวไป มาดูกันนะครับผม นี่เปล่า อันนี้เปิดกระชา เปิดที่ซื้อของฟรีนะฮะ โอ้โหได้ตัวกาก อันนี้ล่ะ นี่น่าเชิงจะดีเว้ยสีดาวธาตุมืด ผจญภัยตรงไหนวะ ไม่ใช่ <laughs> อ้าวเวรกรรมผจญภัยตรงไหนวะเนี่ย ไป ลุยนะฮะ ทีมพร้อมนะฮะ อาวุธที่เราได้มาใส่ไป ดูท่าไม่ตายของแต่ละคนนะเอาแบบช้าๆหน่อย โอ้โหชนะง่ายมาก ไม่เห็นท่าไม่ตายเลย เลเวล16แล้วนะฮะ ดู damage ฝั่งขวาได้ว่าใครทำ damage ได้มากกว่า เดี๋ยวผมจะลองดูท่าไม่ตายนี่ก่อนอ๋อนี่กลาง barrier เจ้าแม่กวนอิม barrier ไอตัวนี้ทำอะไรได้โอ้โห ต้องแปล skill เอานะฮะ แต่เจ้าแม่กวนอิมนี่ เยี่ยมเลยครับกลางโล่ ผมอยากดูดาบมันทำอะไรได้นะ เนี่ยดาบตัวเนี้ย ปึ๊บ โอ้โหปล่อยพลังโคตรแรงนะขึ้นอะไรสักอย่างนะโคตรแรง โอเคนะฮะ ก็ถือว่าเยี่ยมเลยนะฮะ จบด่านหนึ่งแล้วนะฮะ แจกอะไรไหม ก็ถือว่าทำดีนะเกมนะฮะ แจกไหมครับผม <laughs> แจกไหม10 ใบก็ยังดี ไม่เห็นแจกอะไรเลย อ่ะเดี๋ยวรออีกตาหนึ่งก่อนนะฮะ เดี๋ยวไปดูก่อนมีของแจกไหมนะฮะ10 ใบ มันให้กลับไปแล้วนะครับ โหมดใหม่เปิดโอ้เยอะไปหมดนะฮะนี่หอคอยนะฮะผม นี่ไงแหล่งที่เราต้องเอาไข่มุกมาอัพขั้น skill เรานะฮะ เดี๋ยวผม survey ก่อนมันแจกอะไรไหม แจกอันนี้เศษมา30 ใบกาชามีไหม โอ้แจก 2,200 โอเคเปิดกาชาได้1รอบนะฮะ ซองจดหมายไม่มีอะไรนะฮะ อันนี้ทำ quest รายวันนะฮะนี่ กดรับด้วยนะฮะ นี่ฮะเพียบเลย เฮ้ยแจกเยอะอยู่นะฮะ งานดีอยู่ครับ นี่ฮะ อ๋อเข้าเกมตรงนี้ นี่เข้าเกมตรงนี้ กาชาตรงนี้ เลือกตู้เลยครับจะเอาตัวไหนนะฮะ นี่ตู้10 ใบธรรมดาไม่เอาเว้ย ตู้เพชรนะครับผม นี่ฮะ จบด่านหนึ่งนะฮะรับของนะมีประมาณ 3,000 เพชรเปิดได้เลยโอ้โหได้ตัวซ้ำที่ต้องใช้นะฮะตัวนี้ ไอ้ยาได้ตัวซ้ำ2ตัวที่ต้องใช้นะฮะ โอเคนะฮะแล้วก็เก็บใหม่เนาะ ประมาณนี้ครับกราฟิกต่างๆโอเคมากแจกเยอะมากนะฮะ ก็เล่นสนุกดีนะคล้ายๆไอเกมนั้นแหละนะฮะ คล้ายๆวูคองนะแต่ภาพสวยกว่า ยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ